ลูกสองพิธีกรดังเรียนโรงเรียนนี้ด้วยกัน ล่าสุดแม่เมย์ปทิดากำเนิดพลอย คุณแม่คนสวยของน้องมายู และเป็นภริยาคนเก่งของพิธีกรฝีปากกล้าอย่างพ่อหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ล่าสุดได้โพสต์เซตภาพ ขณะที่ลูกสาวอย่างน้องมายู ถ่ายคู่กับน้องกรณ์ลูกของพิธีกรคู่ขวัญของพ่อหนุ่ม อย่างหมวยอริสรา ซึ่งต้องบอกเลยว่าคู่นี้ดูน่ารักมากๆ และดูสนิทสนมกันอย่างมาก ซึ่งงานนี้ทางแม่เมย์ได้ให้ข้อความประกอบเซตภาพนี้ว่า จับตัวยากทั้งสองคนนิสัยเหมือนกันอีกต่างหาก รูปที่ได้จึงเป็นเช่นนี้ ใช่ไหมคะพี่หมวย แฮชแท็กงานสงกรานต์ที่โรงเรียน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าน้องมายูก็เป็นพี่เยีย4ส่วนน้องกรณ์ก็เป็นน้องเยีย1นั่นเอง โดยเรียนโรงเรียน Harrow International School ซึ่งเป็นโรงเรียนนานาชาติชื่อดังนั่นเองค่ะ โดยต้องบอกเลยว่าดูสวยหล่ออย่างมากเลยทีเดียว ทำเอางานนี้คนเป็นพ่อเป็นแม่ที่ได้เห็น ต่างเป็นปลื้มอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ที่นอกจากคุณพ่อคุณแม่จะทำงานด้วยกัน คุณลูกทั้งสองคนยังสนิทสนมกัน และรักใคร่กลมเกลียวเป็นพี่น้องที่น่ารักจริงๆ แฟนคลับทั้งหลายจึงได้ชื่นชมทั้งคู่ รวมไปถึงคุณแม่อย่างหมวยอริสรา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่าน่ารัก ขอบคุณแม่เมย์นะคะ มิตรภาพที่ดีแบบนี้เหมาะสมแล้วล่ะค่ะที่จะทำงานคู่กัน แล้วปังแบบนี้ตลอดไป ขอขอบคุณเมย์เฟื่องอารมณ์ และหมวยอริสรา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ